สวัสดีครับต้นกับกรบ้านดงหมากไฟครับพี่น้อง
โอ้ เป็นกระจุกเลย
นี่ยัง เป็นกระจุกเลยบ่ไอ้กร
นี่นี่ ครับ
สวัสดีครับสำหรับวันนี้จะพาพ่อแม่พี่น้องมาหาเห็ดอีกเด้อครับนี่
นี่ไม่โอกาสเลย
เป็นกระจุกแล้วนะ
นั่นเนี่ยจ้ะนั่น กลุ่มเดียวอย่าอย่าอ้ย่าอย่าไปทุกคนหรอกนี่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 
โอ ย นั่นนั่นนะ
นี่ทุกคน
จะไปถูกมันมาก เอาไปเบิ่งไกลๆน้ำกันก่อนครับ โอ้ยจังไดจังงามแท้
อืมอืม นี่นี่ทุกคน
แม่เฮ้ยแม่แม่บาย
อืม
อ๋อเก็บอันนี้เอาให้พี่น้องเบิ่งก่อน ปาดพี่น้องจะอ่อน
มันมันแข็ง อืมอืม ตัวเดียว
อืม ยังเป็นใหม่ตั้งหนาออกไหมไอ้
อืม
มือสั่น พอของงามบ่ไอ้
โอ้อันนี้
อันใดๆๆนี่ไงอ่ะ
ตับอันนี้เลยกัน
หาเอาเลย อืม
โอ้ งาม
เออตัดขาดแล้วโอ้ย
อืม งามเลยปันเนียน
อืม
ไม่ได้
อืม
เล็กเนี่ย
อืม ไอ้ที่กันนั่นแหละตัวนี้จุ่ม
อืม
มันเคยพอเป็นจุ่มจังสิเนาะ
ไป ปันเยอะนะ
อือฮึ อืมอันนั้นเลยแหละ
อืม อืม
โอ้โห อืม
อืมเนี่ย
อืม
งาม
โอเคไว้น้ำ ถมเชื้อไว้ด้วย
อืม อืม นี่ งามมาก ลวกมันจะลุก
อืม
สองดอก อืม
แหวกไปแหวกมากับหัวโลน
อืมอืม คนเดียว
อืม
สองดอก
สามดอกนั่นดอกนึง เอาสองดอกบ่
สอง
นี่เด้ดอกนึงอยู่ใกล้ให้
หนึ่ง
อืม เออ
โน
สี่
สี่ พยายามมาก ติดติดนี่ ตับ โอ้สองดอก โอ้ยเฮ็ดอ่ะ
อืม
อืม งาม
ฮะเฮ็ด
ตรงนี้นะ อืม งามมาก ปล่อยไป
กำลังงามเลยแม่ดอกนี้
อืม งามปั๊บปั๊บ มีอีก โอ้นู่นชนิดก็มีนู่นเต็มหมดเลย
อืม เออเออนั่นแหละแบกออก
อืม อืม
อ๋อโถ่
ตรงนี้ อืมตรงนี้ก่อน อืม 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 โอเค อืมทำแบบเกิดนี่ โอ้
อืม
อืม
ถือใส่
เลย
มันกอพุ่นเบิ่งพุ่น ก่อนนั้นมีบ่อ้าย
ก็มีอยู่
อืม
เนี่ย
แต่มันออกต่อๆกันไป คือไต่เงามันแหละลองแหวกๆเบิ่ง
ตัวไปเหยียบมันต่อ
เออ ค่อยๆยองเอาพี่น้องลางเทื่อก็เหยียบไปนำก็มี
มา
บ่มีจ้อย อืมออกไปพุ่นอีกพี่น้อง
อืม อืม ปิดข้างใน เต็มเลย
อืมเกิดตั้งแต่อั่นฟังบ่าวต้นนั่งอยู่นี่พี่น้องยาวเข้าไปพุ่น
อืม
แล้วมาเบิ่งนำกันครับนี่ เหยียบไปแน่ล่ะ <laughs> นี่หัว
โอ้งามอยู่เนาะ
หัวหลุดเลย ว่าบางทียืนกินน้ำยืนกินน้ำแล้วแล้วเอ้าเหยียบเห็ดตอนนี้ล่ะ
อืม
เห็นไหมดอกคือใบใหม่เลย
เห็นบ่ อืมอืม
เอาท่านเบิดดิ
นี่นี่นี่
อืม
อืม ดูเสร็จดี
ท่านเบิดดิ
นี่นี่
นี่นี่ นี่นี่
โอ้นี่ท่าน
อืมอืม
นี่
นี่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 ครับ
นี่
นี่คือ ระวังเหยียบระวังเหยียบ เออก้าวขาไปกว้างๆ
นี่นี่นี่ดอกนะ
อืม
โอ้โห อืม อืม
นั่น
นี่
ใส่ อืม อืมอืมระวังเห็ดอยู่ข้างหลังกันนี่
อืม อืม นู่ อืม
เปิดเบิ่งดีๆเบิ่ง
นี่นี่นี่
<laughs> การจับเห็ด โอ้ผีผีอายอยู่ฟังทางข่อยก็มีพี่
อืมอืม
ว่าท่านเบิดอยู่นั่นมาพี่กัน
นี่
นี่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 ไปนี่เฮ้ยนางขามมา
นี่เลย
เออ
ตกห้าม อืม
แต่ว่ามันมีอีกบ่ไปเถียงนี่มันดีๆมันเหยียบไปน้ำหมู
ข้างในก็มีนี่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 
ใช่
นี่ อืมงาม นี่ข้างใน อืม สั่งจอบ
หนึ่งดอกนึงที่ท่านเบิด
อืมอืม
เอาไม้ออกไหมบังไม้
นี่
อัน คุณมาท่านเบิด อ่ะ งามมาเลย
อืม
อืม อ่ะอยู่ทางในไปอีกอ่ะเออ
อืม ลูกก็มีเนาะ
อืม
แหม่
อยู่ทางในอีก
นี่นี่นี่
อืม
นี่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 
โอ้
อืม
นี่แมนคมมาหรือเปล่าอยู่ในนี่ ไปหานี่ เห็นแวบแวบ
นี่นี่
เบิดไป
นี่นี่
พอมีแล้ว
ด้านหลังนี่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 
เอามา
นี่ นี่ข้างมัน
เบิดไปแบบที่นี่โอ้บ่ท่านเบิดอีก
นี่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  ทำมาทำมาโอ้มีเลย
อืม ยังอีก
นี่นี่นี่
เอาบ่ นี่นี่นี่เห็นแต่หัว หัวหมองหมอง
มีเลยนะ
เอ้ายังอีกนะ
นี่ อืม
มาท่านเบิดอีกอยู่ <laughs> ออกมาพี่อีก
อืม อืม ดอกงาม
ว่าแม่นเหยียบไปนำบ่ไปว่า
เป็นดง
มีจุดเดียวเป็นดงเลยนั่นนั่นนั่นไอ้ก้อน
ไม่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 
ฝุ่นฝุ่นอยู่กอฝุ่น
ตัวเย็บไปเลย
ยังยังยัง
อันนี้
นั่นอีกกอหนึ่งอยู่ตั้งหนา เงียน
อืม
เกิดงาออกเบ้างนี่เรียกงาให้ใครบ้างนี่ เออ
อืม อืม
ดงมันอยู่ตัวนี้ที่มองนี้ตัวนี้ดงเห็ด โอ้แม่ละกันลุยคักขนาด พ่อน้ำมูบ่ล่ะแม่
ดอกน้อย
เอานั่นเดี๋ยวพ่อละตอนนั้น
ดอกน้อย
แม่น โอ้ยให้คุณแม่เก็บให้เป็นขวัญถุงกัน โอ้โอ้โลนปองลองงอง
เยียบเลย
บัวแล้วเคลียร์นั่นนี่นี่แม่ดอกนึง อ่าอย่าเปื่อยๆอยู่ อืม อืม คุณแม่มาหล่อนำเด้อครับแม่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มานำคือเก่า <laughs>
อยู่ที่ซุ่มนะจ๊ะ
มีตะปูโอ้หลายดอกกันเลยอ่ะ เปิดงาออกเบิ่งดู
โอ้นี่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 
อืม โอ้ผลออกไปทั้งหลัง
นี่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 
เออ
ยกมาก
เอาเก็บเอาแบบเป็น พอดงเห็ดเลย
อืม
เปียกงาพี่น้องเบิ่งน้ำเนี่ยมีจังไหน
นั่นมันอยู่ตรงนั้น
อ๋ออยู่จังสัน ใส่ไปไม่แห้ง
อืมนั่น จำจำ
มือสั่น เห็นเห็ดหลายมือสั่นเด็ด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 
นี่
เอามาหาดู อยู่หลังกอก็ไม่ได้
นี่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 ดอก
นะอยู่หลังกอยังดอกนึง เห็นไหม
นี่หลังคอนี่
อืม
งามงามเลยนี่โอ้
อืม
อืม
สองดอก
โอ้โห อืม
มีอีกบ่อ้าย
โอ้ย
มีเฮ้ยมีอยู่พี่น้องมีอยู่ หลายนี่ตรงนี้
อืม โอ้ อืมอืม สันนี่สันนี่ เด้อ
มีอีกอยู่บ่อ้าย
นี่นี่คน
มีอยู่
อืม
อยู่ในอุ้มยังสั่นนะพี่น้อง แต่บ่อนเปิดหาดีๆบ่พอได้เลยครับ โอ้ ดกอากลากอยู่เอาเก็บเอา
อืม อ่า ตื่นเต้น
<laughs> ก่อนตื่นเต้น
นี่นี่ อืม อืม อืม
โอ้ยหน้ามืดนั่ง
มามือ
โอ้ ลุกๆนั่งๆอ๋อ
นี่มีด้วยข้างใน ข้างในมีเยอะ มีดอก นั่น อืม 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 ดอกงาม อืม ดอก อืม อืม ได้จัง
หืม
นี่เลย
ปล่อยอีกแล้ว
อืม อืม
ส่วนละตาดีพี่น้องพอเอาพอเอาไหม
นี่ก็
แป๊บเดียวกันนี่นี่ก็เดียวกันนั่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 น
อืม นี่ครับ นี่เลย อืม
พอน้ำเขาไปละสาวลาด
บ่ท่านอีพ่ออยู่พี่น้อง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพุ่นน่ะ จะจอบจะเสียมได้หมดอาวุธพร้อม
ทีมงานเก่าเจ้าเดิมคือเก่าพี่น้องมันคุณแม่แล้วถ้าแม่นมุดเขาได้แล้วมุดเขาเลยเด้อพี่น้อง <laughs> พ่อเราบ่แม่
โอ้ยมาเบิ่งเนี่ยล่ะคุณยายแล้วนะ บ่แม่นพ่อพ่อกับแม่นบ่เบิ่งนะแต่รู้ตน
อิหยัง <laughs> อิหยังเป็นตารู้ตน
เบิ่งมาเบิ่ง
โอ้ยกีมันอันเชื่อมันเอาแม่ปิดไว้รู้ตนมันปิดไว้ปิดไว้โอ้เชื่อพี่น้องเชื่อเฮ็ด
นี่เสือกับสิบ่มีอัน ดอกใหญ่
ม่วนหมูดอกง่ายก็ขึ้นหมูเชื่อก็ขึ้นครับ
โอ้
อืมไอ้ก่อนนะพอเอาพอเอา
ตาดีค่ะทุกคน
ออกป่ามาแล้วนะครับพุ่นนะเฮ็ดเท่าใดเป็นจังใดละอ้าย
พูนครับชุบ
พูนเลยอยู่นี่ประมาณหาสองเลยพี่น้องหาสี่คนพุ่นนะ ได้หลายเติบนะครับเนาะ เป็นไงอ้ายฮ้อนบ่
ฮ้อน
<laughs> ให้พูนกับตาพี่น้องคนนะโอ้ได้พูนกับตาเลย ไปเดี๋ยวพากันออกไปหารถก่อนเด้อพี่น้อง อ่ะครับพี่น้องครับพากันออกป่าไปหารถแล้วนะครับเนาะแดดฮ้อนฮ้อนครับพี่น้อง ช่วงอันสี่หาโมงมานี่เนาะ ถือกแดดแน่เนี่ยโอ้ยสิสวอยพี่น้องเบิ่ง คุณแม่กับพ่อคุณแม่คุณพี่สาวคุณเอี่ยคุณเพื่อนกับพ่อคุณเพื่อนไปจังได <laughs> ยังยิ้มได้อยู่ <laughs> ไปเดี๋ยวออกไปหารถกลับบ้านกันนะครับเอาคุณหลายๆที่มารวมหา เฮ็ดน้ำบาวต้นบาวกรด้วยครับพี่น้องฝาก ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บาวต้นบาวกรแล้วก็สาวลัดบ้านหน้านำเด้อครับพี่น้องอยู่เฮียนำกันเนาะ สองซ่องอยู่บ้านหลังเดียวกันนะพี่น้อง ไปกลับบ้านแล้วครับสวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับกลับแล้วไป กลับแล้วครับ